ສະບາຍດີໝົດທຸກທ່ານ ກໍມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ ສີສຸພັນ ເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຍັງຢູ່ທີ່ຖະໜົນໄກສອນພົມວິຫານ ຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍເປັນ E P สอง ต่อจากคลิปวิดีโอแล้วไปนี้เนาะ ก็เริ่มตั้งแต่จากจุดประตูไซหรือว่าอนุสาวรีย์นี่จนมาฮอดเขตหลักห้าเนาะ ตอนนี้เราก็ขี่รถจนมาฮอดเขตหลักเจ็ดนี่เนาะทุกคน ก็จะขี่รถอีกต่อไปเนาะจนกว่าจะฮอดวงเวียนดอนมูลหรือว่าสุดเส้นทางถนนไกรสอนพรหมวิหารนี่เนาะทุกคน ก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันต่อเลยเนาะทุกคน อยู่ทางหน้าพวกเรานี่ก็จะเป็นสี่แยกอีกจุดหนึ่งเนาะ ก็เป็นสี่แยกอยู่เขตดงโดกเนาะหรือว่าเขตมหาลัยแห่งชาตินี่ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปทางเส้นทางเลขที่ สิบสามเหนือเนาะ ก็ขึ้นไปทางหลวงพระบางอุดมไซพู้นแหละเนาะ และเบื้องขวาเนาะเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะไปทางหลักยี่สิบเอ็ดหรือว่าไปทางคิวรถเมล์สายใต้เนาะ ທຸກຄົນ ตอนนี้พวกเราก็ขี่รถจนมาฮอดวงเวียนดอนนูนแล้วเนาะ ก็เลี้ยวขวานี่ก็จะออกไปทางเส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้ เลี้ยวซ้ายก็ขึ้นไปทางบ้านเกินพุ่นแหละเนาะทุกคน ก็ข้าพเจ้าจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ข้าพเจ้าได้เด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสบายดี